คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ JS bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ Palworld มีอัปเดตครั้งใหญ่นะฮะ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลงคลิปความรู้สึกหลังเล่น Palworld ไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้เล่น Palworld อีกเลยเว้ย <laughs> รู้สึกผิดนิดๆนะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับคือตอนเนี้ยเลเวลผมอยู่ที่ประมาณเลเวลผมตอนนี้อยู่ที่ 79 นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันตันอยู่ที่ 50 แล้วตอนนี้ฮะมันถูกเพิ่มมาเป็น 55 แล้วเรียกได้ว่ามีอีกหลายอย่างที่แบบพออัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ย อย่างเช่นแบบแท่นขุดซัฟเฟอร์ แท่นขุดถ่านนะฮะ แล้วก็แบบอาวุธใหม่ <laughs> flamethrower เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่า flamethrower แถวบ้านเรามีแล้วไม่ใช่เหรออันนี้ก็ flamethrower ล่ะ Ultimate Pal Sphere นะฮะ แล้วก็แร่ใหม่ด้วยนะครับ โอ้โห มึงจะเยอะมีเยอะไปไหนเนี่ย ก็นั่นแหละครับ วันนี้นะฮะผมจะไปเดินจับมอนใน map ใหม่กันนะฮะ ถึงแม้เลเวลกูจะน้อยก็ตามซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยฮะ เกาะใหม่เนี่ยครับจะอยู่แถวบริเวณตรงนี้พอดีนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยมาสร้างบ้านพอดีเลยเว้ย <laughs> คือผมเห็นว่าตรงนี้พื้นที่มันโล่งดีไงฮะ ก็เลยกูจัดเลยดีกว่า เอ๊ะ ไหนๆก็อยู่ใกล้แล้วงั้นกูไปเลย ทางไหนวะ <laughs> โอเคทางนี้ทางนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ก็มอนใหม่ เอามีมอนใหม่อยู่แถวนี้ด้วยเอ้า อย่าสู้กับกู อย่าสู้กับกู เอาดีๆ เอาดีๆมึงอยากจะอยู่กับกูหรือว่าไง นี่ไง เราเห็นเกาะใหม่แล้วครับ โอ้ถือว่าอยู่ไม่ไกลนะเนี่ย ไม่ไกลจากบ้านกู อ่ะ นี่เกาะใหม่เว้ย อาจจะ เฮ้ย นี่โอเค ผมลงก่อนดีกว่านะ อย่าลูกเอ้ย ผมแม่งไอ้ ออสทาเรียนกูแม่งโคตรห้าวเลยโหแม่งเนาะตูด แม่งเอ้ย เอ้ยไม่มึงไม่โดน งัดหัวโอ้เจ็บ งัดหัวคมๆงัดหัวคมๆไปเอาว่าจะเอา งัดหัว เอาไงเอาไง ยังไม่ตาย จะเอายังไง จะเอายังไงจะเอายังไงจะเอาไงฮะ ไม่เอาอ่ะ อุ้ย อ้าว บอลแดงเลยอ่ะบอลแดงกูหมดละอ่ะ มึงลงมา โอเค <laughs> คราวนี้ถ้ามึงไม่ได้เนี่ยกูสอยมึงร่วงนะ ได้เลยไอ้หนูเอาแม่งไม่ร่วง <laughs> มึงถึงอย่างนี้วะ แม่งเอ้ยหูจับยากๆเหรอพี่ โอ้โหแล้วดูสแต็กที่มึงให้มา โอ้แม่งเอ้ย อะไรวะน่ะ โอ้เย่ แม่งใช้ flamethrower ด้วยวะเฮ้ย เฮ้ย อ๋อไอตัวกบนี่หว่า ทางแม่งแล้วกัน ใช้ flamethrower เหรอใช้ flamethrower เหรอมาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยไม่ร่วงวะ เฮ้ย อะไรวะทำไมไม่ร่วงปกติต้องร่วงแล้วดิ airdrop airdrop เกะกะลูกตาว่ะมึงเกะกะกูลูกตาว่ะออกไปดิ เฮ้ย <laughs> มันไม่ตายอ่ะ ลูกพี่ เดี๋ยว เฮ้ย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  โอ้โหกูสาช่วยมึงนะกูสาช่วยเอาได้ได้ได้มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิเอาดิ เฮ้ยไม่ตายอะไรวะทำไมไม่ตายอ่ะ มึงไก่ให้กูจับมันเหรอ ฟอร์ทาเลียนจัดแม่งดิลูกเอ้ย นั่นแหละลูก อ้าว โอ้โหโอ้เว้ยเว้ย เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ โอ้ว้าว โอ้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 โอเคของดีของดี อ่าฮะโอเคอุ้ยตรงนี้เป็นพื้นที่เปิดโล่งด้วยว่ะ แล้วใครวะนะเราสู้กับใครอยู่วะนะ กบกับ กูเชื่อเลยแม่งโจรตัวใหม่เนี่ยนะเดี๋ยวนะมึงใช้ดาบเหรอ <laughs> ในโลกที่มีปืนมึงยังใช้ดาบกันอยู่อีกเหรอเนี่ย ดูดิเฮ้ยมันใช้ดาบจริงๆอุ้ยดาบคาตานะด้วยมึง โอ้ยโอ้ยกูยิงกูยิง โอ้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  ต่อต่อต่อโอ้ย อุ้ยจับไม่ได้ด้วย เอาบอลเนี่ย เอาจะตายจะตายจะตายแล้ว อ้าว ผมแม่งอุ้ยปาบอลไม่ได้อ่ะอุ้ยอยากจับซามูไรอ่ะมันไม่ใช่ซามูไรมันเป็นเหมือนนินจาป่ะวะ เอลเดี๋ยวนะ มันต้องอ๋อนี่กดโอ้โหมัน <laughs> กูตาย เดี๋ยวนะทำไมมันไม่ตายวะ ปกติมันยิงแล้วมันก็ต้องตายดิ อย่าบอกนะว่าอัปเดตชัวร์เลยอันเนี้ย อะไรวะเนี่ย What เฮ้ยตรงนี้มันไม่มีเอ้ยเดี๋ยวลูกใจเย็นลูก เฮ้ย ไม่แต่ของในตัวกูเยอะมากแต่ช่างแม่งแล้วกัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟอร์ทาเลียนฟอร์ทาเลียนฟอร์ทาเลียนคือมึงเป็นน้ำแข็งไม่ใช่เหรอมึงควรที่จะเดินบนน้ำแล้วน้ำทะเลมันก็แข็งตามดิเฮ้ยไอตัวใหม่ปะเนี่ย เฮ้ย
赤い桜。
โอ้ชัวร์เลยนี่ชัวร์เลยนี่ เฮ้ยโอ้โห โอ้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  เอ้า โพทาเลียนจะเลือกได้ โพทาเลียนใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็นเย็น โอ้โหไม่กูบอกใจเย็นไอ้บ้าเอ้ยเอาลุยแม่งเอ้ย มึงใจเย็นมึงลุยไปเลย ไม่ได้การละ ชื่ออะไรวะ กูจำชื่อไม่ได้แต่นั่นแหละ โอ้ยอ่ะฮือโอ้โหไม่ข้ามโคตรเท่เลย ใจเย็นๆไอ้หนู เนโครมัสหรือเนโคมุสวะช่างแม่งอะ สักตัวแหละเนโคมัสเนโคมัสมึงเห็นชื่อ ตัวอื่นฆ่าได้เลยลูก จัดแม่งเลย จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้มันเลยลูก หวานไส้มึงแล้วนะถ้ามึงยัง ไม่เอาเล่นแม่งเลย เล่นแม่งเลยลูก ยิงพลังขึ้นเต่าใส่แม่งอะ โอ้ย <laughs> มึงจับยากกว่าบอสอีกไอ้บ้า แม่ง เลยโอ้โหแล้วดูโอ้แม่งเลยโอ้ก็กากแล้วจับก็ยากอีก นี่อะไรวะเนี่ย น้ำมันเหรอใช่ป่ะมันมีน้ำมันด้วยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คือมันความชนกูเองแหละยิงไปแล้วมันจะระเบิดป่ะ ไม่ระเบิด <laughs> กูนึกว่าบอกยิงบ่อน้ำมันแล้วมันจะตูมกลายเป็นโกโก้คันอันนี้กูยังไม่ถึงใจกลางเกาะเลยเนี่ยนี่คือยังอยู่ปลายเกาะอยู่เลยอ่ะ อ่า กูยังอยู่ปลายเกาะอยู่เลยลูกพี่เอ้ย ไอ้รีแลกซ์ซอรัสเนี่ยมายิงฉันทำไมวะโอเคตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะเริ่มพ้นขอบเกาะไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือแบบเริ่มเข้าตัวเกาะมาแล้ว นะครับ แม่งกว่ากูจะเข้าได้ เฮ้ยมอนเกาะนี้แม่งน่ากลัวยังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นอนอู้ผมชอบตัวนี้มากเลยนะเอาจริงอะ เงี้ยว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 โอ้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  เจ็บหนัก เฮ้ยผมชอบน้องตัวนี้มากเลยตั้งแต่ร่างเก่าละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮะบอสเดี๋ยวบอสมาจากไหนบอส เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเดี๋ยวมากูไปเจอบอสอะ อ้าวเฮ้ย ไอ้เจ้านกนี่กูจะตายแล้ว อย่าทำนอน น้องยา <laughs> โอ้ แม่งอยู่กันเป็นฝูงเลย แล้วมึงอย่าหมาหมูดิ มึงเป็นตัวอะไรวะเนี่ย แมงป่องเป็นแมงป่องก็แมงป่องดิมึงจะหมาทำไมอะ จะหมาหมูทำไมอะ เฮ้ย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  เฮ้ยได้แล้วได้แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วไปอยู่แล้วเกาะใหม่แม่งโคตรห้าวเลยพาวแม่งแบบ แม่งใส่เดียวกับมึงได้ เดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งแล้วบอลเราก็มีน้อยด้วยว่ะ ช่างว้าวเจออีกแล้ว ไอ้ตาย เฮ้ยทำไม skill ใหม่มันสวยจังอะ คุณโอ้โห เฮ้ย เขาทำดีเนี่ย เอาดิอ้าว บอลนี้ใช้ไม่ได้เอาบอลเหลืองได้บอลเหลืองได้โอเค แม่งบอลกูจะหมดละ ขอลงก่อนเลย แม่งถ้าอยู่นี่คือแบบไอ้นี่ตายแน่นอนอะ เดี๋ยวกูใช้ step หลบเว้ย โอ้มันจับยากจับเย็นงี้ว่ามอนเกาะใหม่เนี่ย เรา โอ้ ได้จะทีแม่งเลย จับยากโคตรเลย โอเค นะฮะ ไปดีกว่า ทำไมเจอกูแล้ววิ่ง เฮ้ยต้นซากุระ แสดงว่าตอนนี้เราเริ่มเข้าใจกลางเกาะแล้วเหรอ เอ้ยเขาทำดีนะเนี่ย เอ้ยเจ้า นี่มันตัวที่เราเจอเมื่อกี้นี่นะเอ้ยเท่ว่ะ เลเวลเท่าไหร่วะ52กูตายแน่นอนอ่ะโอเคอันนี้คือใจกลางเกาะยังวะ ยัง อันนี้หมาที่เราเจอเมื่อกี้นี่ ต้องเก็บของเต็ม ไว้แล้วกู โอ้ มึงจะตีกูทำไมกูตีมึงอย่ากูตีมึงเหรอ ก็ไม่ เอ้ย แม่งกูตบความเลยนี่ ไปละ แงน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  แล้วใจกลางเกาะมีอยู่หรือว่ามันไม่มีเมือง คือหวังว่าแบบว่าจะมีเมืองให้แบบเราเข้าไปคุยกับ NPC นะเนี่ย แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของบอส เลเวล55แม่งเลย โอ้ ตัวอย่างว่ะ เฮ้ยไม่เท่เลยนะเนี่ย น็อกเลมเหรอ เฮ้ยเท่นะเท่นะไอตัวเนี้ย ใช้ได้เลยอะ โอเคตรงนี้มีถ้ำ dungeon ด้วยนะฮะแต่ว่ากูไม่น่าจะเข้าไปได้หรอก เลเวลมันน่าจะสูงเกินไป โอ้ โอ้ยเนี่ย น็อกเลมมันเท่ไอ้นี่ก็เท่ ไอ้นี่หมามัน ซด ของเราวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแม่งตัดห้าวอย่างเดียวเลยนี่อะไรวะ What เฮ้ย ฮะ เอ้าพาวเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อ จุดเกาะแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้โหเห็นแป๊บแรกมึงว่าทันเดอร์ อาจารย์ เท่นะเว้ย มึงทำไปเล่นไปเว้ย18เองอะอยากจับจังเลยแต่อยู่เป็นฝูงอะดิกูโดนกระทืบตายแน่นอนอะ โอ้ยมีต้นไม้ด้วย เรามา mark ไว้ก่อนดีกว่า ตรงนี้มีบอสด้วยเหรอเนี่ย เอาไปทะเลทราย เดี๋ยวนะตรงนี้เป็นทะเลทรายด้านบนเป็นหิมะมึงจะบ้าเหรอลูกพี่ โอ้โหแมงเอ้ยแมงป่องธรรมดาไม่พอมึงต้องมีร่างชายนี่ด้วยเหรอเนี่ยขอไปดูใกล้ๆดิไม่รู้เท่าไหร่วะ54ไม่รอดแน่นอนอ่ะ กับ เฮ้ย ตัวลักกี้ จับแม่งเลย เฮ้ยไม่ใช่ อ้า โอ้ โอ้ยตัวลักกี้ตัวลักกี้ตัวลักกี้ พอชาเลียนเลือกนาย ตายแล้วชุดกูเอง เล่นมาเลยลูก แม่งเอ้ย โอเคคือตอนนี้ของเราเต็มกูขอเก็บของแป๊บหนึ่ง คือแบบมันล้นละ ถ้าเอาของไว้ไหนบ้างนะคือผมค่อนข้างจะเก็บของแบบเป็นที่เป็นทางไง กูเลยลืมว่าเก็บไว้ไหนบ้างวะโอเคกูคิดว่ากูเริ่มไม่เป็นที่เป็นทางแล้ว <laughs> เอ๊ะแต่ของแต่ละอย่างกูไว้ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะกูเก็บของไว้ไหนเนี่ยเดี๋ยว ก็ช่างแม่งแล้วกัน เก็บไปเถอะกูไม่เรียบร้อยแล้วโอเคตอนนี้กลางคืนแล้วนะผมคิดว่า บนเกาะนี้มันน่าจะนอนกันหมดแล้วป่ะ ค่ำคืนนี้นะฮะ เราจะมา ล่าท้าเกาะใหม่ใน Palworld กันนะครับมันมีตัวที่อยู่กลางคืนด้วยเหรอวะเนี่ยมันกูจำชื่อแรกเริ่มเดิมทีไม่ได้แต่มันกลายเป็นธาตุมืดไปแล้วตอนเนี้ย ไอตัวนั้นด้วยเหรอ โอเคตอนนี้เรามาถึงจุดวาร์ปของเกาะนี้อีกที่หนึ่งกันแล้วนะฮะที่แบบเมื่อกี้กูลืม เฮ้ยตัวนี้ไม่นอนกันเหรอเนี่ยโอ้โหกูจะแอบมาจับก่อนซะหน่อยไม่ได้ซะละ นี่อยู่ตัวเดียว นี่อยู่ตัวเดียว เล่นแม่งหมดเลยปะล่ะเล่นแม่งหมดเลยปะล่ะอันหนึ่ง เอาแม่งดิ เอาแม่งดิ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  เล่นแม่งเลย ลงมาลงมา ลงมานั่นแหละ โอ้โอ้โอ้ เอาละเนโครมัสวมบักละกลับมา เฮ้ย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 มายุ่งดิมายุ่งเรื่องคนอื่นดิ กูทำอะไรให้มึงวะ อ่ะ โอ้โหขอบคุณมากไอ้หนูเอ้ย มาอยู่กับกูนี่มามาอยู่กับกูนี่มามาอยู่กับกูนี่มามึงจะอยู่กับกูนี่มา ไม่เฮ้ยกระสุนหมดอีกรอกูก่อนรอกูก่อนอ้าว เจดราก้อน เล่นแม่งเลย เออ อย่าเฮ้ย เออเอาองค์แม่งให้ตายเอาแม่งให้ตาย ใครมาขวาง จัดการแม่งให้หมดกระตุกกระตุก แม่งบอลแม่งจับมาไหนไม่ได้เลยแม่งเอ้ยกูหมั่นไส้ว่ะเจลากอนเจลากอนกู skill หมดแน่นอนตรงนี้ กลับมาลูกเลย แม่ง กูจะจับนกของกูอยู่ดีๆโอ้แล้วตัวใหม่ที่กูได้มาแม่งก็อ่อนแอด้วย มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันยังอยู่มันยังอยู่ พร้อมยังพร้อมยัง ในโคมัสเราไม่น่าจะไหว ลงมาลงมาลงมา ลงมา จ๋อ โอ้โห โอ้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 เนี่ยแหละได้แล้ว กลับมาก่อน ตาย เออได้แล้ว มาลูก ไป ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ มึงแค่อะไรกูวะเนี่ย เจอหน้าทีไรต้องหาเรื่องตลอดเลยผมจำไม่ได้ว่าผมไปทำอะไรให้พาวในเกาะนี้ไม่พอใจนะพร้อมที่จะ กระทืบ ตลอดเวลา เออนี่ไงดีนะเราเดินมายังมีจุดที่เรายังไม่ได้สำรวจจริงด้วย เออไม่เชิงว่าเป็นป่าชายเลนนะเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ จะบอกว่าไงดีวะเหมือน อุกกาบาตตกเหรอ ไม่รู้อะไรเลยมันยังมีอีกเหรอเนี่ยผมว่าน่าจะเดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง เกาะมันใหญ่จังวะ อัปเดตใหญ่ของแท้เลย ในเมื่อคนอัปเดตมันไม่ท้อกูก็ไม่ท้อเหมือนกันเว้ย What นกฟลามิงโก้ นกฟลามิงโก้ เฮ้ยหนีเราโอเคตัวนี้เป็นมิตร ไอ้ด้านหลังมันไม่เป็นมิตรอะดิ <laughs> ไอ้นั่นมันเป็นมิตรไอ้นี่ไม่โอ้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 ไปแล้ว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  ไอ้นกโดโด้นี่อีกแม่งเลยหันหลังไปมันอุกาอุการอแล้วตอนนี้พาสเฟียผมมันเริ่มน้อยลงแล้วผมเลยว่าน่าจะยังไม่จับขอสำรวจพื้นที่ก่อน เราต้องลงพื้นที่เพื่อสำรวจ โอเคน่าจะหมดแล้วนะฮะน่าเกาะใหม่น่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเกาะใหม่ใน Palworld นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมฮะอันที่จริงนะครับผมอยากจะไปปิดคลิปในเกาะใหม่นะ แต่เกาะใหม่มันน่ากลัวไปเอาขอปิดตรงนี้แล้วกัน <laughs> มันดูปลอดภัยกว่าโอเคนะครับคราวนี้ครับก็ต้องขอพอแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมฮะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บาย จ้า อะไรของเองอะ